ปี 2016 basketball NBA รอบชิงชนะเลิศเกมที่ 7 ระหว่าง Golden State Warrior เหลืออีก 1.50 นาทีก่อนหมดเวลา ทั้ง 2 ทีมเสมอกันอยู่ที่สกอร์ 89-89 ก่อนหน้านี้แชมป์ควรตกเป็นของ Golden State Warrior ไปแล้วด้วยซ้ำเมื่อพวกเขาขึ้นนำก่อนไปด้วยชัยชนะ 3-1 เกม แต่ Cleveland Cavalier ภายใต้การนำของ LeBron James เขานำทีมสู้ยิบตาในเกมที่ 5 และเกมที่ 6 จนสุดท้ายทำให้ทั้ง 2 ทีมต้องมาตัดสินกันในเกมที่ 7 และในเกมนั้น block shot อันแข็งแกร่งด้วยการไล่บี้ไปตามป้องกันห่วงของตัวเองอย่างไม่ลดละ กลายเป็นหนึ่งในช็อตที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ของวงการ basketball จบเกมลงด้วยชัยชนะของเคฟแลนด์เควาเลียร์ที่ 93-89 และทำให้เควาเลียร์กลายเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ที่กลับมายิ่งใหญ่ หลังจากตาม 3-1 เกมในรอบ final ทั้งยังยุติการรอคอยถ้วยแชมป์ที่กินเวลายาวนานกว่า 52 ปี 146 ซีซั่น 18,802 วันของทีมเล็กๆ จากเมืองโอไฮโอ แต่แน่นอน เรื่องราวซาบซึ้งกินใจเหล่านี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเรื่องราวของวีรกรรมอันยิ่งใหญ่จากตำนานผู้ยังมีชีวิต ชายผู้ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ที่ถูกเลือก ชายผู้เคยเป็นทั้งความหวัง เป็นจูดาสผู้ทรยศและผู้สืบทอดความยิ่งใหญ่ของโคบีไรอัน กับสุดยอดแฟรนไชส์ทีมบาสอย่างเลเกอร์ วันนี้เราจะมาเล่ากันให้ฟังในช่วง SOUL4STORIES ย้อนไปในปี 2002 เจมส์เป็นเด็กหนุ่มจากเมือง Akron รัฐโอไฮโอ ผู้มีครอบครัวไม่สมประกอบ มีแม่เป็นคุณแม่วัยสาวที่มีพ่อมีประวัติอาชญากรรมเป็นหางว่าวและไม่เคยดูแลครอบครัวเลยแม้แต่น้อย แต่ในขณะเดียวกันสวรรค์ก็ไม่ได้ใจร้ายเสียทีเดียว เขาเกิดมาด้วยความเพียบพร้อมทางความสามารถด้านการกีฬาด้วยวัยเพียง 15 ปี เขากลายเป็นนักบาสที่น่าจับตามองที่สุดในระดับมัธยม จนกระทั่งได้ขึ้นปกนิตยสาร Sports Illustrated ฉบับ 18 กุมภาพันธ์ปี 2002 โดยมีคำเปรยว่า The Chosen One เมื่อคุณนำเด็กหนุ่มคนหนึ่งมาขึ้นปก และป่าวประกาศว่าเขาคือผู้ที่ถูกเลือก มันอาจจะทำลายชีวิตเขาได้มากกว่าคำอื่นๆ แกลนวาวเป็นผู้เขียนเรื่องราวของเจมส์ใน Sports Illustrated ฉบับนั้นเคยกล่าวไว้ ซึ่งเจมส์ตอบรับความกดดันนั้นด้วยรอยสัก Chosen One ขนาดใหญ่ที่กลางหลัง ในปี 2003 เขาเข้าสู่การ draft ของ NBA ทันที หลังจากจบมัธยม โดยตัดสินใจไม่เข้ามหาวิทยาลัย และถูกเลือกเป็น draft อันดับหนึ่งโดยทีมเคฟแลนด์คาวาเลียร์จากรัฐบ้านเกิด นั่นคือจุดเริ่มต้นของความหวังปีแรกใน NBA เขาช่วยทีมเพิ่มอัตราการชนะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า และคว้ารางวัล Rookie of the Year มาครอบครองได้ไม่ว่าจะเจอกับแรงกดดันประเภทไหน ฤดูกาล 2006 ถึง 2007 เขาพาเคฟแลนด์คาวาเลียร์ทะลุเข้าสู่รอบชิงได้สำเร็จ แต่ก็ต้องพ่ายแพ้ชนิดที่สู้ไม่ได้แก่ความแข็งแกร่งของซานแอนโตนิโอสเปอร์ทีมที่เปี่ยมไปด้วยผู้เล่นมากประสบการณ์ด้วยผล 4-0 เกม แม้เจมส์จะได้รางวัลส่วนตัวอย่างผู้เล่นทรงคุณค่าแห่งฤดูกาลถึง 2 ครั้ง แต่หลังจากนั้นเคฟแลนด์เควาเลียร์ก็ไม่เข้าใกล้แชมป์อีกเลย และแล้วเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Decision ก็มาถึง เมื่อเจมส์ได้ตัดสินใจกลายเป็นผู้ทรยศของคนคลีฟแลนด์ทั้งเมือง ฤดูกาล 2010 ถึง 2011 หลังจากเป็น Free Agent เจมส์ตัดสินใจย้ายไปร่วมสร้างทีมรวมสตาร์หรือที่เรารู้จักกันว่า Big Three รวมกับทีมไมอามี่ฮีทที่ประกอบไปด้วยตัวเขาเองดูเวนเวดและคริสบรอดความเดือดดาลกระจายไปทั่ว เสื้อแข่งของเคลฟแลนด์คาวาเลียร์ที่มีชื่อเจมส์อยู่ถูกเผาตัวแล้วตัวเล่า ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งตำนานผู้เป็นดังพระผู้เป็นเจ้าแห่งวงการ basketball รุ่นก่อนหน้าอย่างไมเคิลจอร์แดนที่ออกมาแซะเขาว่า ผมคงไม่มีวันที่จะเรียกแลร์รี่เบิร์ดเมจิกจอห์นสันแล้วบอกว่าเฮ้ย เรามาเล่นทีมเดียวกันเถอะด้วยความสัตย์จริง ผมคงจะพยายามเอาชนะพวกเขามากกว่าที่จะชวนเล่นทีมเดียวกัน ถ้านับในแง่ของเส้นทางสายอาชีพ และสถิติของนักกีฬาคนหนึ่งแล้ว คงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเจมส์นั้นตัดสินใจถูก เขาคว้าแชมป์ NBA แรกให้กับไมอามี่ฮีทในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 และอีกครั้งกับการเผชิญหน้ากับซานแอนโตนิโอสเปอร์ในฤดูกาลที่ 2012 ถึง 2013 โดยระหว่างรอบชิง เจมส์ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมแพ้มามากพอแล้ว ผมไม่ต้องการความพ่ายแพ้มาเติมเชื้อไฟอีกต่อไป ซึ่งสุดท้ายเขาก็ล้างแค้นได้สำเร็จ ไม่ว่าจะชอบเขาหรือไม่ แต่ทุกคนต่างก็ยอมรับว่าเจมส์คือนักบาสแห่งยุค เขามีความสูงที่ 6 ฟุต 8 นิ้ว น้ำหนัก 113 กิโลกรัม มีกล้ามเนื้อแข็งแกร่งดุจหินผา เขาคือวัตถุระเบิดชนิดทำลายล้าง เขา drive เข้าไปวงในอย่างไม่เกรงกลัวใคร มีลูก dunk ที่ทรงพลัง มีการ rebound ที่เปี่ยมประสิทธิภาพ แถมยังยิงได้ทุกระยะ และมีวิสัยทัศน์ในการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยม หลังจากออกไปประจนภัยคว้าความสำเร็จกับฮีท เจมส์กลับสู่สโมสรบ้านเกิดอีกครั้งในปี 2014 จนกระทั่งกลายเป็นผู้กอบกู้อย่างแท้จริงในปี 2016 หรือที่รู้จักกันในนามแคมเปญ I'm Home ผมกลับบ้านแล้วนะ เมื่อเขาพาคลีฟแลนด์คาวาเลียร์คว้าแชมป์เอาชนะ Golden State Warrior ที่ยึดครองลีกอยู่ในตอนนั้นได้สำเร็จในปี 2018 ด้วยวัย 33 ปี เจมส์ย้ายไปร่วมทีมที่มีประวัติศาสตร์และฐานแฟนคลับใหญ่อันดับต้นของลีกอย่าง Los Angeles Lakers ต่างไปแค่ครั้งนี้ความเกลียดชังที่มีต่อเขาดูเหมือนจะลดน้อยลง เมื่อเทียบกับการย้ายไปไมอามี่ฮีทเมื่อปี 2010 ริชพอล เอเจนต์ของเขาได้สรุปเส้นทางอาชีพของเจมส์ไว้อย่างกระชับว่า ปี 2010 ตอนที่เขาไปไมอามี่มันคือเรื่องของการเป็นแชมป์ปี 2014 ตอนที่เขากลับมาเคลฟแลนด์คาวาเลียร์มันคือการส่งมอบคำมั่นสัญญา และในปี 2018 มันก็แค่การทำในสิ่งที่เขาอยากทำผมเล่นบาสราวกับว่า ทุกวันคือวันสุดท้ายของผมกับ basketball ครั้งหนึ่งเจมส์เคยพูดไว้อย่างนั้น และในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เจมส์ในวัย 38 ปี ก็คงกลับไปยังสนามซ้อมอย่างหนัก ดูแลสุขภาพเป็นอย่างดี และสถิติของเขาก็คงไม่หยุดแค่นี้ เพื่อยืดเวลาในการเล่น basketball ที่เขารักออกไปให้ได้มากที่สุดสำหรับชายผู้เป็นมาทุกอย่างแล้ว ตั้งแต่ผู้ที่ถูกเลือก ราชา จูดาสผู้ทรยศ ผู้กอบกู้ และแน่นอนตำนาน